ทั้งคลิปเลยนะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Berserker Game นะครับตอนนี้อยู่กับผมนะครับโอ๊บนะครับสตีฟโอ๊บตอนนี้อยู่กับเพื่อนๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นอ่า เอ็ม เอ ซี Sharp Beat นะครับ Last Check Name Here นะครับ เอ็ม เอ ซี ที่เพชรแล้วก็เอ็ม
ใช้ในมื อ
เอ ซี จีน่าคุณ ซี เจ ออมนะครับ ตอนนี้เรา
ขอปิดไมค์แป๊บนะ
<laughs> ปิดไมค์ไม่ได้ยาตอนนี้เรามาเข้าสู่อ่าเกม เค เอฟ นะครับ หรือว่า Killing Floor เองใน map Filths Cross นะครับ ระดับ Level Hell on Earth ครับ แล้วก็วันนี้ที่เราจะมา cast กันเนี่ย ก็จะเป็นหนทางสู่ซับสาย support นะครับ
ไป support
อ่ะว่า support เนี่ย support ก็คือสายลูกซองนั่นเองนะครับ หลังจากนี้เราจะ cast กันเป็นหนทางแห่ง Berserker Sharpshooter ต่อไปนะครับ เป็นสายอื่นต่อไป ตอนนี้พร้อมกันหรือยังเพื่อน
ยังครับ
ไม่
ๆบางบางทีก็พูดเอาก็ได้ไมค์ก็มีนะครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
เกม
ไปเลยนะคัชแม่เอาเสียงใครวะ
อ๋อ
เสียงที่เป็นเอสใช่ไหม
นะน้อง
จะบอกว่าเมื่อกี้ปิดไม้ค์จริงๆ
โอ ไปไป
จีน่าคนช้าเสร็จยัง
จี <laughs> คนชา จีน่าไปคนชามาเนี่ยครับนี่อ่า ตอนนี้ก็
Killing Floor นะแปลเป็นภาษาไทยนี่แปลว่าคาบพื้น
อบอบอบ
คาพื้น
อบ
ครับ
ฮะครับครับ
อบอบ
ว่าไง
อีก
เฮ้ยตุกตุกตุกจิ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 ก
อีก อีก
อีตัวกาตอนนี้อ่าทุกคนนี่จะเป็นเลเวลหกเลยครับเพราะว่าเล่นกันมานานแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะมีอาวุธติดตัวนะครับถ้าสาย
อืม
support หรือสายลูกซองเนี่ยนะครับจะมีลูกซองพ่อกำนันติดตัวมา
พ่อกำนัน
ก็จะเป็นลูกซองกำนันแยมนะครับแม่
ผู้ใดเอ่ย
พูดได้เอ้ยขี้ข้างคากมา
เฮ็บหมา
<laughs> โอ้นี่มาต่อกันเลยเนี่ย
แต่ละคนนี่ก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไร
เฮ้ยแปะแล้วแปะแล้ว
มี มี perk หรือสายอยู่นะครับตอนนี้เซิร์ฟก็จะเป็นก็แต่ละคนก็จะเปิดเซิร์ฟกันได้นะครับ key ห้องเล่นกัน ping มาก ping น้อยแล้วแต่อีคนล่างๆเนี่ย ping ร้อยกว่าไม่ต้องสนใจมันครับช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
ใครกันน้า
เช็ค name her <laughs> ลาเช็ค name her
เอา
ตอนนี้กล้องจับภาพอยู่ที่ใครอะครับ
ไอตอนนี้เดี๋ยว
เฮ้ย
เรา
ฮะ
อืมนักลิน
<laughs> บุค บุคคลในตำนานครับ
คุณนักลินมา
แปะ
โอ้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ยอีก
มา
อีก
จะบอกว่าคุณนักลินมา
อีก
ที่
ค่ะ
นักคลินทร์เขาอยู่แคนมาสเตอร์คำด้วยนะครับ
เออขับเจ
<laughs>
สวัสดี
แล้วผวนผวนนี่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
แคนนี้เคยใช้นะคะ
เรามาติดตาม
แปะแปะ
ตามติด
เอาโทนี่ถ้าคำโดยมันผวนได้คำอะไรผวนไม่เป็นจริง
ครับ ไม่ไม่ได้อะ
ลองผวนให้ฟังหน่อยเลย
มันสามสิบห้าบวก
บางทีการผวนออกไมค์มันก็ไม่ค่อยดีนะฮะพัด
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวตัดต่อเอา
ตอนนี้เรา เรามาตามติดชีวิตชาบีครับ
ฮะ
โอ้
พูดจะเป็นสัตว์โลกน่ารักเลยอ่ะ
โอ้
ชาบีฮิวตัวเองหน่อยก็ดีนะครับอยากอยากให้
ไม่เรายิง
อยากให้ผู้ชมเจอบอสนะครับ
อยากให้ผู้ชมเจอบอส โอ้แล้วเล่นสิบเวฟด้วยนะ
หลังจากที่เราไม่ได้เจอบอสกันมาตั้งนาน
เอ้ยเราเจอทุกวัน
มึงมาตรงมาแตง
หมายถึงที่คนที่ชื่อบอสเลยบอกฮะอันนั้น
<laughs>
บางทีบางครั้งก็ผิดนะ
เฮ้ยตุ๊จุตุ๊จุตุ๊จุ
ตามติดชีวิตชาบีนะครับ
ว่าแต่ชาร์ปบีตรงไหนฮะหมอจะฮิวนี่ก็หาไม่
อยู่ข้างล่าง
ครับ
เจอจะบอกอย่างนี้เลยดีกว่า
ครับผิดอยู่นี่
ตอนนี้อยู่ท่ออยู่อะ
ดู ดู
ลง
ดูไอ้
ไม่หาผีกันตรงไหนเนี่ย
นักคลินทร์บอกเฮลโลสัตตคอร์
เออ
หาพี
ชาร์ปบีดอยู่ตรงไหนฮะเผอิญว่า
เฮ้ยนี่เราต้องเขาเข้ามาใหม่เราต้องบอกฮิ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยจะบอกว่าร้านค้าอยู่ไกลมากเราจะไม่ไปกัน
ชาบิด
ฮิ
จริงๆหรอฮะ
ชาบิดช่วยด้วย
ฮะ ลาก่อนบาย
เฮ้ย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 
ไม่เอา
เราอยู่หน้าร้านแล้วเนี่ย
เราจะไม่
ครับนี่เจ็ดสิบสามตัวแล้วนะผมสองตัวเองนะ
เราจะรอเธอ
คือผมอยากจะถามว่า ผมวิ่งลงมาอย่างรุนแรงนี่ร้านค้าไปทางไหนเหรอ
อุ้ยลูกลูก
ไปหาจากไหนนี่
เดี๋ยวถึงร้านยังเราเลี้ยงลูกอยู่
อันสำหรับคุณผู้ชมนะครับ
คุณน้องนำทางหน่อย
เอ้ย
Hello
เอ้ยปั๊มแล้วปั๊มเงินทีเจออฟ
ผมหลงเหมือนกันครับ
โอริโอบิดชิม
เอาบัก
เอา
คิง
อ้าว
โอ้โห
คุณน้องอย่าพูดอย่างนี้นะ
โอ้มาแข่งจิกกันดี
ฮะ
ไปทางไหนอ่ะ
กว่า
บักบัก
เอาไงดีซ้ายหรือขวา
อ่าสายที่ผมเล่นจะเป็นสาย support นะครับเป็นอ่าเล่นลูกซอง
เอ้าคุณน้อง อย่าแกล้งอย่างนี้ดิวิ่งวิ่งไปแล้วกันเนาะ
ก็จะเป็นสายที่วิ่งช้าที่สุดนะ
เผื่อจะเจอ
ไปไปนำไป
ครับ
ไอ้นี่เจอคุณออฟแล้วอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่ผมอยู่นี่
อยู่ทางไหนน่ะ
เนี่ย
เอากำ
เออ
เปิดได้ไหมไหนร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
หมอ
บางที
ไหนร้านอ่ะ
หมอ
บางทีมันก็วุ่นวายเหลือเกินนะครับ
<laughs> ไหนร้านอยู่ไหนไหนอ่ะไหนอ่ะคนต้องการหมออยู่ตรงไหนอ่ะอือหือ
ร้านอยู่เนี่ยเห็นกล้องวงจรปิดไหมเนี่ย เนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยร้านอยู่ตรงเนี้ยคัช
หมอไม่หิวแล้วหมอ
หิวทำไมอะเลือดเต็มอ่ะตลกอ่ะเปล่า
เดี๋ยวมันก็สะดุดขี้มดตาย
อยู่ด้วยเหรออือหือ
อีอีตัวสุดท้าย
อือหือนักลิน
ฮะ
ฉันแซวคุณคนแรกเลยอะคุณคุณนักลินแหมทำมาเป็นมองไม่เห็นน้อยใจอ่ะจริงร้องไห้
ขออภขออภัยคุณผู้ชมด้วยตอนนี้ผมเป็น หวัดนะ เฮ้ยผมเจอแล้วตัวสุดท้ายอยู่นี่
ไหน
เนื่องจากไม่ใช่สาย sniper นะครับ ก็เลยยิงหัวนัดเดียวมันไม่ตายครับ
ถ้าเป็นสายสไนนี่ยิงหัวนัดเดียวนี่มันจะดังแบะ
I need I need some money
I don't have any money ทำยังไงดี
หมดแล้วอ่ะ เอาอบให้ยี่สิบ
I need some money
หมดแล้วอ่ะ
Thanks เปล่า
ไม่เชื่อกดแท็บ
อย่าได้ละ ไป ขอบคุณมาก
โอ้โหเอามาจากไหนกันเนี่ย
ไม่เชื่อกดแท็บ
ดึงมาฟังให้นัก
ไปไปไป
ผมหมด
คลินทร์น่ะ
ไปแคมป์ไปแคมป์
แคมป์อยู่ตรงไหนล่ะครับ
แคมป์หยุด
นักคลินทร์น่ะ
กรุณา วิ่งนำนิดนึง
ตาม ตามผมด้วยครับ อื้อหือ
จะบอกว่าเออผมไม่รู้ทาง
หมดแล้ว
บางทีสาย
ครับ
support มันก็เยอะไปต้องการ อ่าสายคอมมานโดบ้างก็ดี
เอานะฮะไปกันสองทางไปทางไหนเนี่ย
ตามผมมาสิครับ ตามผมมา
<laughs> จะบอกว่าผมก็หลงเหมือนกันนะฮะบางทีบางครั้ง
เฮ้ยนักคลินทร์น่ะ โอ้โหไม่มีใครรอนักคลินทร์เลย
เอ้ยเราถึงที่แคมป์แล้วเนี่ย
โอ้โห
ไปเร็วไปนะฮะบางที
ทำไมหมอต้องวิ่งแซงผมด้วยครับ
<laughs>
ไม่รอนักคลินทร์เหรอ
หมอพยายามครับ
นักคลินทร์เขามีความสามารถครับ ปล่อยเขาเลยครับ
อ๋อปล่อยเขาแล้วกัน
วินวอล์กวินวอล์กมา อินี่ก็จะเป็น <laughs> อินี่ขอไป ไอตัวนี้ก็จะเป็นผีวินวอล์กนะครับ
อีนี่ อีนี่นายจ๋า
มันจะหายตัวมาแล้วมันจะมาฆ่าเรานะคัช
โอ้
ทำไมช่วงนี้คอมมันกระตุกตุกผมไม่เข้าใจ บางทีการรีเครื่องก็เป็นทางเลือก
อะไรเนี่ย
ที่ดีเหมือนกัน
อุลุลุนี่คือใครอ่ะ
กระตุกเนี่ย
โอ้โห พระเอกไงครับ
พระเอก
เขามา
มีคนเดียวฮะ
โอ้ไอ กระตุกเนี่ยช่วยที่มันใสๆไหม
เขามาเอามีดตัดหน้า
<laughs> อาเบะนะฮะ
ซี ซีเจออมบอกว่าอาเบะ
ฮาร์ดบีทอันนี้ใครฮาร์ดบีท
เอาไป
ใครฮาร์ดบีท
ไม่ใช่ลูกอมแน่นอนฮะ ลูกอม <laughs> ว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้นะ มุกซ้ำครับขออภัยสองเม็ดหนึ่งบาทด้วยนะ
คือลูกอม ฉันไม่ใช่ฮาร์ดบีทโอ้
<laughs> ฉันคือชาร์ปบีท
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แล้วฉันเป็นฮอน
ไม่ไอ้นักคลินทร์ คุณคุณรู้รู้นักคลินทร์นี่เขาอยู่ในห้องตอกไหม
ไม่รู้อ่ะเขาชื่ออะไรไม่รู้จักอ่ะ
ไม่อยู่นะ
ชวนเขา
ชวนเข้ามาดิ
ชวนเขาเข้ามาดิ
เขาออฟไลน์ไว้อ่ะ กวนไม่ได้
แล้วแล้วพิมพ์เหมือนเหมือนรู้เรื่องที่เราพูดกันนะ
อืม
ยิงดอทำไมสิเจ
ยิง
<laughs>
ดอ
ยิง
ดอ
ประตูประตู
ประตูไงดอแปลว่าประตูครับ
อ๋อ ประตูประตู
ตะปู
เอ้าหมอ
โอ้สปินเฮดนอ
หมอไม่ช่วยแล้ว
แล้ว
หมอจีน่าก็จะทำหน้าที่ฮิวให้กับลาสเชงเนมเฮอร์นะครับ
เจ๊งเทียมเฮียหรือเปล่าฮะบางทีบางครั้ง
เชงเนมเฮอร์ครับ
จะบอกว่า
กดดูดี
เจ๊งเทียมเฮีย
ดอกจันมันบัง
ตัวอีมันใส่ข้างหลัง
รู้สึกว่าตัวอักษรจะขาดไปตัวหนึ่งนี่ความหมายเปลี่ยนเลยนะฮะ
ๆลาสเปลี่ยนชื่อเธอ
เชเขาบอกว่าเช็คเนมเหอะหรือ
โอ้ย
โอ้
เปล่าเช็คเนมเหอะฮะ
แปะไปทางนู้นดิไป
ไวละสองบีอะไรวะไวละสองบี ทำให้หน่อย
วิละสองบาท
ไป
อ๋อ ไวละสองบี
วัยละสองปี
เราก็อ่านตรง
นี่เป็นมุกใช่ไหมฮะ
ไอเราก็อ่านตรงตัวไปนะบางที
ของเป็นมุม
นี่ก็เป็นมุกใช่ไหมฮะบางทีมันเอาผมก็นึกมุกนี้ไม่ออก
หมอ
บางทีหมอก็มาช่วยชาร์ปบีดบ้างก็ดี
หมอ
หมอก็ขี้เกียจที่จะวิ่งเหมือนกันนะบางทีบางครั้งหมอก็เป็นแพทย์ที่อยากจะอยู่เฉย
เรามาตามติดชีวิตจีน่าดีกว่าครับ
ไม่ต้องมาตามติดฮะแล้ววิ่งไปไหนอีกอะหมอจะมาหิวให้เนี่ยโอ้
แปะตายแปะตาย
หมอ หมอ
เอาอยู่ไหนนะ วิ่งหนีหมอไปไหนอะ
เอ้ยเอ้ยหมอบักหมอบัก
ฟังเสียงชาร์ปบีดแบบนี้แล้วอาบน้ำนานอีกแล้วครับ
อาบน้ำนานอีกแล้ว
อืมเอาเป็นอะไรตะคริวกินเหรอ
ช่วงนี้หน้าหนาวอาบน้ำไวอยู่ครับสูตรรูเตล อะไรของคุณมึงวะเนี่ยนะคะลิ้น
เอา
ให้เขาเข้าทอล์กมาคุยดีกว่าไหม
นักเรียนนะกรุณาเปิดหูเปิดตากับเพื่อนบ้างนะ
<laughs> น่าจะดีกว่าพิมพ์
เขาใช้จิตสัมผัส ฟังเราในการพูด
ติดสัมผัส
โอ้โหขนลุกเลยค่ะ
ดิฉันสัม
คนลุก
ดิฉัน
สัมผัสได้สินะคะ
ดิฉันสัมผัสได้
โอ้ แล้วในห้องนี้ยังไงเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย
คุณรู้สัมผัสได้
เช็คเอ็มเฮอช่วยด้วยเออ
เอากรรม ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ไหนไหน เอาจอร์ดไม่น่าซื้อเกาะเลยอะรู้สึกว่าไม่จำเป็นเลย
เออผมก็เหมือนกันเวลาผมเล่น Berserk ทีไรผมไม่เคยซื้อเกาะเลย
ดู เกาะหายหมด
ไม่เคยได้ซื้อเกาะเลยนะเล่นเกมเนี่ย
จีน่า
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โหจีน่าเกือบไปแล้วครับ จีน่าหลังหลังจีน่า ยิง
บาย
อือหือ
ลุกเอา ลุกเอา
ลุกเอา
ลูกเอาด้วยคน ลูกเอาอะไรเนี่ย
ลุก ลุกเอาคอสครับ
ลุกเอานะ
ลูก คอสอีกแล้ว
เอ้ย shop อยู่ไหนอะ shop อยู่นี่ใช่ไหมอะ
ชอบอยู่นี่แหละ
อ๋อลูกอินนะลูกอิน
กราบเรียนคุณผู้ชมด้วยนะครับว่าอีตัวคอส
ใครมีบาทหนึ่งนะฮะใครมีหนึ่งบาทนะครับ
เออคลิปคลิปนี้มันอาจจะยาวนิดนึงอ่ะ
หมอ
อาจจะใช้เวลาล่วงเลยไปถึง
หมอ
วิ่งเอาเงินมา
เอา
หมอ
ให้หมอทำไมฮะอันนี้ไม่เข้าใจ
หมอ
เอ้า
บางทีก็ตาย
เอ้า
โอ้โห
โอ้จอร์ด
หมอขอโทษเคยได้ยินคำนี้ไหมครับหมอก็
ใครใครฆ่า
คุณนักลินนะฮะตอนนี้
ใครฆ่าพัด ใครฆ่าพัดใครฆ่าพัดยิงแม่มเบย
ไอ้เหี้ย
ดาบเราหายไปไหนอะ
ดาบ
บางทีบางครั้งก็ชั่วนะ
ไง
โอ้โหแล้วใครมันมาวิวประตูขังเราเนี่ยโอ้
แต่หวังคนอื่นชอบไม่ได้
เอาต้นปลาระเบิด
โดโดโด
บางทีเวลาที่เราเป็นผู้ชายนะครับเราไปขอตังค์ใครใครไม่ค่อยจะให้เราหรอกครับ
เวลาจะขอตังค์ต้องถามด้วยว่าใครรวยเนี่ย
ใครรวย
เฮ้ย ใครรวยวะ
ใครรวย
เรื่องนี้ไม่น่าสงสัยฮะมีหมอคนเดียวที่น่าสงสัย
เหมือน เหมือนมันเป็นการหาเรื่องไงก็ไม่รู้ครับ
โอ้โอ้โอ้
อ่ะ เกมนี้ก็จะเป็นการเล่นเป็นเว็บเป็นเว็บนะครับตอนนี้ก็เราก็ดำเนินมาสู่เว็บสามเรียบร้อยแล้ว
เล่นเป็นเว็บนะคะ อันนี้เว็บ YouTube หรือ Google นะ
อันนี้เป็นอ่าเว็บ Gmail ครับทุย
เอ้ยเอ้ย
คุณหน่องผีขวดไม่สนใจเลยแม่
คนละห้าพันอะไรวะ บางทีนักครินทร์เขาก็แหม ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเราเนี่ย
ไม่รู้
พอได้เห็นคลิปนี้ใน YouTube ทีไรเมื่อไหร่เนี่ยแหมเขาก็จะเก็ตทันที
ว่าเรานินทาเขาอยู่ลับหลัง
ว่าเรา
โอ้โหใครจะบู๊ขนาดนี้
ทำอะไรอ่ะ คุณนครินทร์ทำอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้
สปินเฮดไลท์ลาวครับ
ใครเล่นมา โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชงเนี่ยเชงเนี่ย
โอ้โอ้เอา
บาย
โอ้โห
แม่ โอ
อะไรเนี่ย
้
ตายไปตอน นะ
Welcome to Heaven นะ
โอ้ จอร์ด
Welcome to Hell นะครับ
โอ้จะมาช่วยคนอื่นตายแทน
จีน่า
ไอ้ฮิวเนี่ยเราอยู่นะเขาเป็น Heaven แล้ว
กัน
ครับ
ตายคนแรกอีกแล้ว แม
ลืมเขาบอกว่าจีน่าลืมรูดซิปนะคะ
่
ไหน
ทำไมอ่ะไหน
ซิปซิปตรงไหนวะ
เออว่ะโอ้จีน่า ไม่ใช่มั้งเสื้อมันบังหรือเปล่า
แล้วมาดูอะไรกันเนี่ยโอ้ออกสื่อเด็กดูเยอะเลยครับ
นายอะโอ๊บนายดูอะไรเราดูได้ <laughs>
โอเคเดี๋ยวมาแล้วกัน
ใช่ไหมจีน่า
เดี๋ยวมานะ
เช็คเนมเฮออ่ะแล้วใครเขาเงยหน้าอะไร ดูดูมันดูมัน
บางทีบางครั้งก็มาส่องกางเกงผมนะ
เรามาตามที่ <laughs> สปินเฮดไลท์เรา บางทีไซเรนมาก็ฟันหน่อยก็ดีครับ
คนมันเยอะ มันฟันหัวไซเรนรอบเดียวมันไม่ตายอ่ะ
แล้วพรศักดิ์เขาไปไหนแล้วเนี่ย
พรศักดิ์อยู่สวรรค์ โนด้วย
เออช่วยด้วย โอ้โหเกาะ
บาย
เกาะหายเกลี้ยง
โอ้โห ตาย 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 ฮักอะเอาฮักหน่อย
ผมไม่คิดว่าผมไม่คิดว่าแบบนี้จะได้เจอบอสนะครับ นี่พูดเลยครับ
เรลลี่ เรามี
ว่าแต่ร้านค้าอยู่ตรงไหนล่ะฮะ <laughs> ผียังไม่ทันหมดเลยถามถึงร้านค้าอีกแล้วครับ
อยู่ข้างล่าง เออเอา
อีกแสนตัวเท่านั้นเองนะ
ฆ่ามันให้หมดก่อนอีกสองร้อยตัวนี่ขนาดเว็บสามนะครับ นี่ฆ่ามาได้สักพักแล้วนะ
อืม
โอ้มีหมอสองคนเป็นอะไรที่ปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง
โหถ้าผีเยอะอย่างนี้เล่นลูกซองดีกว่า
หนทางสู่ support มันไม่ง่ายนะครับ เอ้ายิง ปืนนี้มันไร้ประสิทธิภาพจริงๆเลย
บัง มันต้องทางแคบ
อืม
มาเรามาตามติดชีวิต Triple H ดีกว่าครับ <laughs> Triple H โชว์บาร์โค้ด
ดูบนหัวผมยัง
ๆเออ
เลขอะไรบ้างเนี่ย
นี่มันผมไม่รู้แต่เดี๋ยวผมขอสแกนแป๊บนึงนะครับติ๊ดแน่เรียบร้อย คุณรับสินค้ากลับบ้านได้เลยครับชำระเงินด้วยครับ
โอ้โหรอบที่แล้วอ่ะน้าหน่องนั่งอยู่ข้างข้างประตูอ่ะงงเลยประตูแม่งเรืองแสงได้
ผมผมไม่รู้ว่าอีปืนที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนเนี่ย บางทีถอยมาก็มัน ก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เลย เนี่ย ต้องยิงใกล้ๆใช่ไหมมันถึงจะตาย
มันกระจายอ่ะ
ไปเลยครับออม
อ๋อ
มันเป็นกระสุนเด้งๆอ่ะ
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย หมอ จ่ายค่ารักษาก่อนอ่ะหมอ
ตัวเดียวนึกว่าหลายตัวโถ
หมอบอกจ่ายตังกูมาก่อน
<laughs> ก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นเลยล่ะ
<laughs> เงินค่อนข้างจะหายากเลย แบบ X-Men Last Stand อะไรวะ บางทีก็ยิงตัวอะไรไม่ตายเลยนะอีปืนเนี่ย ไอ้ยี่มันต้องนี่
มันมีปืนก็ไร้ประสิทธิภาพสินะฮะ
มันต้องอันนี้
ทำไมไม่ต้องเอาปืนคืนมา เอาไป
ตอนนี้ผมหิวข้าวใครมีอะไรให้ผมกินได้บ้าง
มีเห็ดทอดเอาเปล่า
เห็บทอด
เออร้านค้าอยู่ตรงไหนล่ะฮะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
ขอบคุณมาก ไปแล้ว
เนี่ยตามผมมา ไป ซีเจออมนี่เขามีปากมีเสียงในสังคมไหมครับ
โน่ ฮะ ก็ได้ลงอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอ่ะ
ซีเจออมอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับ โอ้โห
อื อ
ชิบหอยเลยครับ